สวัสดีครับ ผมสิทธิพรเห็นจริงนะครับ เป็นสมาชิกซูเรียนนะครับ ซึ่งใช้สินค้าของซูเรียนก็ประมาณ 12 ปีแล้วนะครับ วันนี้ขอมาแชร์ประสบการณ์นะครับ จากการเป็นนิ่วนะครับที่ท่อไต เมื่อวันพุธที่แล้วนะครับ ผมตอนเช้ารู้สึกปวดท้องมากแน่นจุกนะครับ เหมือนโดนชกที่หน้าที่ท้องนะครับ แล้วก็ทะลุไปด้านหลัง แล้วก็ปวดลงที่เอวนะครับ ที่ขาเมื่อยด้วยครับ วันนั้นต้องใช้รถเข็นหามส่งโรงพยาบาลนะครับ เดินไม่ได้นะครับ เจ็บมาก ไปถึงโรงพยาบาลนะครับ หมอก็ทำการตรวจ แล้วก็เอ็กซเรย์และอัลตราซาวด์นะครับ แล้วก็หมอก็ได้ฉีดยานะครับทะลุ บรรเทาอาการปวดนะครับ ผลปรากฏว่าหมอสงสัยว่าน่าจะเป็นนิ่ว สักจุดหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่าตรงจุดไหนนะครับ หมอก็ให้ยามากิน ผมก็กินยาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับบวกกับน้ำซูเรียนนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เครื่องกรองน้ำชั้นเยี่ยมนะครับของซูเรียนนะครับ แล้วก็ ใช้มาตลอดกินตลอดนะครับ กินยาด้วยครับนั้นขับนิ่วนะครับ ช่วงแรกๆก็ สีอาจจะขุ่นหน่อยนะครับ เข้มสีน้ำตาลนะครับ ช่วงหลังๆก็ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ หลังจากนั้นอีก2วันนะครับ ก็มีการปวดอีกต้องไปเข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่า ต้องทำการ CT สแกนนะครับ หมออ่านผลสแกนปรากฏว่า เป็นนิ่วที่ท่อไตนะครับ ไตนะครับ แล้วก็กระเพาะปัสสาวะ ท่อไตก็คืออยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ ปรากฏว่าขนาด 0.6 เซนติเมตรนะครับ หรือว่า 6 มิล ใจไม่ดีนะครับ ใจไม่ดี หมอบอกว่าต้องรักษาโดยการกินยาละลายนิ่ว หรือ ส่องกล้องทางท่อปัสสาวะ ผ่านกระเพาะแล้วก็ไปคล้องนิ่วที่ท่อไตนะครับออกมา ตรงนี้ต้องบล็อกหลังแล้วก็รมยาที่สำคัญนะครับ ค่าใช้จ่าย 60,000 บาทนะครับ ในการแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ นิ่วที่ท่อไต ผมก็บอกว่าหมอว่าขอกินยานะครับ ผมก็เอายามากินนะครับ กลับมาที่บ้านก็กินยากินน้ำอะไรปกตินะครับ ปรากฏว่าอีก2วันนะครับ ไปฉี่ที่โถส้วมนะครับ ปรากฏว่าเห็นเป็นเม็ดดำๆออกมาที่โถส้วมนะครับ ผมก็ไปหยิบมาดูนะครับ ผลปรากฏว่า เป็นเม็ดหินนะครับ ขนาดเท่ากับประมาณเม็ดโตเขียวนะครับ แข็งมากนะครับ เหมือนหินเลยนะครับ ก็โชคดีนะครับ กินน้ำซูเรียน และก็ผลิตภัณฑ์ซูเรียนนะครับ ที่สำคัญนี่ครับ ไส้กรองอย่างดีนะครับ ที่บ้านผมนะครับ ตอนนี้ดำมาก แต่ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว นี่คือเครื่องกรองไตอย่างดีนะครับ ผมว่าถ้าไม่ได้กินน้ำตัวนี้อาจจะมีอาการหนักกว่านี้แรงกว่านี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ซูเรียนนะครับ ที่ช่วยปัญหาเรื่องไตตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ